โอ้ย ตกใจเลย ไปตัดเอาเองแล้วกันนะ
ทุกอย่างเลย
ฮะ กลัว ทั่วไปเขากลัวกันแหละ
ทั่วไปเอาเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นกลัวอะไร
บางแดดให้ตุ้ย
ถามว่ากลัวอะไร ปิดหนังไก่ของแกซะ
กลัวอะไรอะไรไม่เข้าใจ
กลัวจะกระแลเฟิร์นไหมครับพี่
ฮะ น่ารัก
จักรแลน่ารัก ฮะ ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งเฟิร์น
ช่วยพี่เขายกเร็ว แมนๆอย่างเราเนี่ยคนเดียวอ่ะแฟนคลับแน่นอน
เฟิร์นมา
เท่าไหร่แล้วนับด้วยนะ เท่าไหร่ละ
สามเอง
ผมจะเปลี่ยน
บ้าเปลี่ยน
เทปแป๊บนึง อายทำงาน
เรียกเปลี่ยนเนี่ยเรียกเปลี่ยน
อ้าว เจ็ดเฮ้ หญิงเหล็ก
ไปไหนไปไหนอ่ะ
เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
ตกลงว่าเย็นนี้ตกลงยังไง
อย่างนี้อะไร
ฮะสคริปต์สคริปต์อะไรเนี่ยดีมากเลยเอ้ยแล้วนี่อะไรนี่เราจะไปไหน
เตือน
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอย่างนี้อะไรนะ
ไม่เดี๋ยวเรามีสคริปต์อีกเยอะ
ใช่ใช่มีสคริปต์
เอาไม่กลัวแล้วอ่าไปไปไปตรงนู้นไปตรงนู้น เฟิร์น
อะไร
วันนี้ขับรถมาเองใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อโอเคแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคนหินไปตรงนู้น
ไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วเอาไป เฟิร์นไปเฟิร์นไปเลยไม่แกล้งแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ยังไม่เต็มหรอก
ไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็ม เออเท่าไหร่ละ
เท่าไหร่ละตักให้ตักให้
อันเดียวอันเดียว
อันเดียว
เดี๋ยวเข้าไป
เดี๋ยวต่อไปเราจะเชิญช่างตุ้ยไปก่อผนังบ้านนะครับ
ฮะ
เชิญมาเลยครับ
ขอทิชชู่หน่อยนะ
ไม่มีไม่มีเหรอ เดี๋ยวไปฉาบต่อบี แบตหมดอีกแล้ว
อะไรถ่าย สู้เว้ย เบอร์อะไร
อะไรครับ
อาร์ต ก่อผนังครับ เดี๋ยวผมเอาเกียร์ให้
ไม่รู้ว่าตายตายแค่นี้เหรอ
ยกมือ
น้อย
นี่เขาเรียกอะไรนะ
ช่างช่างครับช่างช่าง
เรียง
คิว
คิวใช่ไหมครับคิว
คิว
ห้า
ขอใส่
สามสอง นี่เรากำลังจะทำอะไรครับ
วันนี้เราจะ ก่อผนังครับ
ครับแต่อันนี้เป็นวันนี้ถือว่าเป็นเบื้องหลังของการพากย์หนังด้วยนะฮะเป็นหนังกำลังภายในครับเวลาเขาต้องเช็คกันนะฮะ
ก่อกำแพงเหรอ
เฮ้ยเฟิร์น
อะไรกัน
เคยเห็นสมัยก่อนนี่เวลาเขาพากย์หนังกันเปล่า
ไม่เคย
เวลาเขาส่งมาโอ้แม่นางนี่เราต้องการจะเอาแม่นางมาเป็นแฟนของเรา เราต้องมาทำการต่อสู้กันก่อนประดับ
แฟนคลับพาพี่ตุ้ยไปรักษาทีนะ
ครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
เกลียงครับ
เกรียงนะฮะเอาไว้ทำอะไรฮะ
อ้าวแม่นาง
เอ้ย
เขาไม่เอาอุปกรณ์มาเล่นกันรู้ไหมกดอ่ะ
เออ อ่ะ
เดี๋ยวช่างยุทธจะสอนวิธีการก่อนะครับ งานก่อตรงนี้เนี่ยก่อง่ายมากนะครับใช้ความปราณีตใช้ความ อดทนนะครับใช้ความใจเย็น
ต้องอย่าใจร้อนต้องใจเย็น
อ่าไส้ครีมสามบาทแล้วก็ไส้ไข่สามบาท
ไม่ใช่โตเกียว
สังเกตนะครับบล็อกเนี่ยนะครับเราจะก่อตลับ
อันนี้เรียกว่าบล็อกบล็อก
ครับอิฐบล็อกครับ เราจะก่อตลับหว่างกันนะครับเต็มก้อนแล้วก็ครึ่งก้อนนะครับ
อ๋อไว้ข้างๆด้วย
อ๋อ
เอ็นนี้นะครับมีไว้เพื่อให้ ระดับครับผมไม่ให้
ไม่มันเถลิดไป
เอ็นไปข้างหน้า
เวลาเราไปตามพวกร้านอาหารจะเจอนี้ตลอดเวลา
อะไร
เอ็นข้อไก่
สองอันแล้วนะตุ้ย
เล่นเงียบเลยว่ะ
ไม่ไม่ผ่านนะ
เงียบว่ะไม่ผ่านว่ะไม่ผ่านว่ะให้โทษว่ะ
สองอันแล้วนะตุ้ย
อาจารย์เฟิร์นว่าไง
แย่แย่ แย่
สองอันแล้วนะตุ้ยครับ
คัด ห้าสี่สามสองฮะ
เวลาเราไปร้านอาหารเนี่ยเราจะเจอบ่อยๆเลยนะ
ครับผม
เอ็นข้อไก่
อาตุ้ยทำครับ
เล่นซ้ำพี่มันแย่อยู่
เล่นทำไมเนี่ย
อ่าวางปูเลยครับ
ยังไงฮะอย่างนี้ฮะ
วางหนาๆเลยครับ
อย่างนี้ฮะฮะ
อ่าช่วยกันวางปูเลยครับวางเรียงเลยครับ
คิวน้อยไปไหม
อ๋อ อ๋อให้เป็นหลังงู
เฮ้ ทำได้แล้วเห็นป่ะ
หลังงู
อีกก้อนครับหลายๆก้อนเลยครับ
ไอพี่ตุ้ยทำสวยเลยอ่ะพี่ตุ้ยทำสวยเลยอ่ะ
ฮะ
มันหล่นอ่ะพี่ตัดได้เยอะเลยครับ
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยฝึกไว้นะไว้นะไปทำบ้านของเราสองคน
ตักเยอะๆเลยฮะ ครับ
เป็นบ้านบางแค
เจ็บเจ็บเจ็บ
บางแค
แหม
เจ็บ
แหม เฮ้
เจ็บ
เฮ้หลังงูครับหลังงู
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอนาคตเดี๋ยวเราต้องแต่งงานกันแฟนแฟนคลับบอกว่าออกมาเจอตบแน่
ออกมา ชอบจังเลย ชอบจังเลยออกมาโดนตบแน่
ไล่ตบเขาไปด้วยนี่คือทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกัน เขาให้เอาหินลงก่อนไหมเหรอ
อ่า ครับ นี่ก็
ไงต่อพี่
บล็อกตั้งก่อนมูลใส่
อิฐบล็อกตั้ง
ให้มัน
เฮ้ยแกทำอะไร
ไม่รู้แป้ง
ขนมปังทาเนยหรือเปล่า แม่เกิน
ติ่งเลย
เอ๊ะแล้วไงฮะ อ๋อให้มันต่อกันโน้น
ครับต่อมานี่ครับ
เอ๊ะ
ตัวช่องว่างขนาดนี้ คว่ำคว่ำลงครับนี่คว่ำลง
ความความความไหน
คว่ำไม่ลงครับนี่มีรูครับ
อันนี้ เอ๊
โอ้
เอาเยอะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
พี่ตุ้ยอ่ะ
ทำไมฮะ อ๋อเรามีรูลง
ครับ
เอ๊
สามเหลี่ยมยังอ่ะสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเลยเนี่ย เอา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 
กดไม่ได้อยู่ตรง
มันใหญ่
อืม
เหมือนขนมเบื้องอ่ะ
เอครับ
เอ๊ะ อันนี้รูรูลงรูลง
สนุกว่ะ
ความต่อนี่เลยครับ
ไงอ่ะ เฮ้ย
ดูแนวเชือกเลยครับ
ดูแนวเชือกด้วยก็ต้องกดลงไป
ครับ
แล้วเราก็ปาด
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ย
ดูระดับหลังนี่ด้วย
พี่ตุ้ย
ครับ
ผมถามหน่อยผมถามหน่อย
ครับ
เฟิร์นฝากถามว่าพี่ตุ้ยเนี่ยมีแฟนคลับกี่คนครับประมาณประมาณ
กี่คนนะ
โอ้
ยัง
ดูหลังให้หน่อย
ประมาณ สมาชิกประมาณกี่คนพี่
ถามพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยจะพี่ตุ้ยจะจำได้ไหมพี่
เป็นเป็นพันนะเป็นพันแต่ที่เป็นหมื่นแต่ที่ตามตามมาอยู่ทุกวี่ทุกวันอ่ะประมาณเวลารวมคอนเสิร์ตจริงๆประมาณเป็นร้อย
อ๋อร้อยเลยที่ว่าป้ายไฟตุ้ย
ครับ อ่า
อ๋อเป็นร้อยเลยใช่ไหมคะพี่ก็คือคนที่อยู่เบื้องหลังพวกนั้นนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ อ่า
อ๋อ แล้วแล้วแล้วสมมติเวลาไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดเลยไหม
ก็
งานงานไหนบ้าง
คุณไม่เห็นตอนรถเข้ามาเหรอ
ก็
เห็นไงเห็นไงเลยถาม
งานร้องเพลงหรือว่าถ้าเฉพาะกิจแบบนี้
อ่า
ฮะก็จะเนี่ยแหละก็จะตามกันอะไรอย่างงี้จะตามกันมาเยอะ
อันนี้บางไปไหมฮะ
อันนี้เพิ่มอีกนิดหนึ่ง
ๆอันนี้อันนี้อันนี้ใส่โซดาหน่อยบางไปบางไป
ไม่ใช่เหล้าอ่ะ
แข็งเยอะหน่อย
แล้วแล้วแล้วพี่ตุ้ยมีมีแบบความประทับใจอะไรในตัวแฟนคลับไหมบ้างไหมเรื่องเรื่อง
สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็คือ
ปักปักอย่าให้เป็น
ฮะ
คนร้อยพ่อพันแม่ครับแล้วก็มาอยู่รวมกันเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกแปลกใหม่มาก
แล้วไม่ทะเลาะกันด้วย
ไม่ทะเลาะกันไม่ทะเลาะกันแล้วก็ที่สำคัญคืออยู่กันแบบเนี้ยห้าปีตอนนี้จาก
สมัครสมัครสามัคคี
จากคำว่า จากคำว่าแฟนคลับกลายเป็นพี่น้องกันแล้วเหมือนครอบครัวกันไปแล้วนะ
เออ
ตอนนี้ก็ได้กันไปสามสี่ครั้งแล้ว
เฮ้ย
ได้เจอกันล่าสุดครับ
อ๋อได้เจอกัน แล้วก็เอากันไปหลายครั้งแล้ว
ครับเอาอะไรฮะ
เอามาขึ้นรถพาไปไหนตอนไหนเนี่ยหลายครั้ง
อ๋อ นี่ครับโอ้โหมึงล่อแหลมมาคุยนะ ห้าสี่สามสองเราตอนนี้เราเข้าอิฐอันที่สองแล้ว
ห้าสิบสองอะไรวะ
นะฮะ
นับเอง
นับเองจะได้ตัดง่าย
ดูให้มันได้
เนี่ย
อยู่ดีเขาก็คว้าไมค์ไปเป็นพิธีกรเองนะเป็นเป็นแขกรับเชิญคนแรกนะ
ขยับนิดนึงครับขยับนิดนึง
ที่คว้าไมค์แล้วก็เป็นพิธีกรถามคุย
อ่าไงฮะ
พี่ครับ
ก็ด้านนอกออกมาอีกนิดนึง
พี่เดี๋ยวเวลาพี่เขาพูดอ่ะพี่ให้เอาไมค์จ่อเขาหน่อย เสียงมัน
เอาใหม่ห้าสี่สามสองห่างๆกันเมื่อกี้
นับเองครับ
ยังไงนะต้องห่างๆอะพี่
ครับให้ไม่มีช่องให้มีปูนอยู่เป็นแกน
ถอยมา
มันต้องสามเหลี่ยมวะ
อ๋อเหมือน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 เวลาถอยรถอะเฟิร์น
อะไรอ่ะ
จะมีคนบอกข้างอยู่ข้างหลังอะห่างห่างห่างอัวห่างอัวทับแล้ว
ห่าง อ๋อห่างอ๋อห่างอ๋อห่าง
ครับ
ห่านนะนะห่าน
ช่างยุทธครับอันนี้ที่ที่ช่างตุ้ยทำนี้ผ่านไหมครับ
เดี๋ยวครับ
พอจะได้ไหมครับ
เดี๋ยวน้องเฟิร์นครับเอามือออกนะครับเชือกรู้สึกว่าเป็นรบกวนเชือกมากครับ
เฟิร์นครับ เอามือออกสิเอามือออก
อะไรวะพอไม่ช่วยทำก็ว่า
พอใช้ครับ
พอใช้ได้ใช่ไหมครับ
ทำก็ไม่เอามือออก
ครับ
อ่าเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวช่างตุ้ยอีกก้อนหนึ่งครับ
ฮะ
อันนี้นี่ให้ให้หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ฮะ
พอใช้ดีดีปานกลาง
ทางไหนวะ
ก่อบ้านให้ป้าเขาอ่ะดีๆนะไม่ใช่หมาป่ามาเป่าลมหน่อยก็ปลิวหมดเลยนะพี่ตุ้ย
ลูกหมูสามตัวหรือเปล่า
นี่ดูเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
ลูกหมูสามตัวไง
ตุ้ยกดแน่นครับ โอเคครับ
มีตรงไหนบ้างไหมไหม
นี่สามเหลี่ยมเลยนะคะเนี่ยหนูทำเนี่ยเก่งมากเลยอ่ะ
เนี่ยครับเนี่ยครับตรงนี้
หนูทำสามเหลี่ยมเก่งไหมคะ
สวยครับ
เฮ้ยขอบคุณมากค่ะ
เขาพูดถึงเรื่องนี้
เขาพูดปูน
แหมชวนใหญ่เลยนะ
อย่าเอามือไปแตะนะครับเพราะว่า
แกใช้มือตลอดเลย
ไอ้ไอ้ไอ้น้ำยางปูนมันจะติดพื้นหมดเลยมันจะไม่เหนียว
อ๋อเหรอเหรอหนูไม่รู้ค่ะหนูอยากให้มันสามเหลี่ยม
ก็เอาเอาที่แต่งใช้เกียงแต่ง
ใช้เกียงครับใช้เกียงอย่างเดียว